สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็กลับมาอยู่กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะแอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของม้าวิ่งแนวทางเอ๋ดาวเหนือต่อด้วยแนวทางสุมาอี้เด้อพี่น้องก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของม้าวิ่งกันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16สิงหาคมเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้านั่นก็คือ3883นะพี่น้องแนวทางม้าวิ่งเฮาก็มาเบิ่งต่องวดวันที่1กันยายนกันต่อเลยจ้าซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้าม้าวิ่ง1กันยายนงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก1เด้อพี่น้องเด้อวิ่งบน1ชุด2ตัวที่ให้ก็คือ13และ19 3ตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้519เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว519 2ตัวบน13 19ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างเพิ่นให้วิ่งล่างที่หลักหาเนาะจ้ะมั่นใจว่ามาแท้เนาะจ้ะหลักหา2ตัวล่างก็คือ2หาและ7หาเด้อพี่น้องเด้อ2หาและ7หาวิ่งบน1วิ่งล่างหาเด้อพี่น้องเด้อแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ามาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเอ๋ดาวเหนือนะพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำที่1กันยายนซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16สิงหาคมเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวบนเช่นกันเนาะจ้านั่นก็คือ3883เนาะพี่น้อง16สิงหาคมให้เข้า2ตัวบน3883เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่1กันยายน2565กันต่อเลยซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุด3ตัวที่ให้ก็คือ472นะพี่น้องเด้อให้วิ่งบนที่หลัก7จ้ะเน้นให้472กับ72ต่อด้วย672 072 74และ70นะพี่น้องเด้อเด่น472กับ72ตัวรองก็คือ672กับ072 74แล้วก็70ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างเพิ่นก็ให้เด่นล่างที่หลัก4แล้วจ้ะเน้นให้หลัก4ล่างซึ่งก็มี74 84และ94เน้นล่างให้74 47เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้74 3ตัวบนเน้นให้คือ472แล้วก็72เน้นล่าง74วุ่น วิ่งบน7วิ่งล่าง4เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะให้เขามาแล้วงวดที่ผ่านมาเฮาก็ตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของม้าวิ่งหรือว่าเอ๋ดาวเหนือนะพี่น้อง ห้ามพลาดเด้อจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของสุมาอี้เนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายนเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก0ตัวรองหลัก3เด้อพี่น้องเด้อแนวทาง2ตัวล่างที่เพิ่นให้ก็คือ03 02 09 43 42 49 53 52และ59เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้คือ03 02แล้วก็09เด้อพี่น้องแนวทางของสุมาอี้แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักก็ ปล่อยผ่านเนาะจ้ะเบิ่งเป็นแนวทางนะพี่น้อง อย่าลืมแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของม้าวิ่งแล้วก็เอ๋ดาวเหนือซึ่งเพิ่นให้เขามาแล้วเนาะจ้ะสำหรับงวดที่ผ่านมา16สิงหาคมก็ตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มเด้อจ้ะแนวทางของม้าวิ่งแล้วก็เอ๋ดาวเหนือแนวทางม้าวิ่งก็ให้ตัวเลขบ่หลายเนาะจ้ะก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนานะพี่น้อง ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า